เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่หนูอาบน้ำอะมีคนมาแอบเบิ่งหนู
ฮะ แล้วหนูไม่จะโต
มันบ่แม่นจังซันมีผู้ชายอะมาจอบเบิ่งข่อยอาบน้ำ
ไก่คนละตัว
อ๋อ
มันต้องเป็นตัวนี้แต่ถ้ามันตัวนี้คือ ไก่อ่อนสอนขัน
อ๋อ
จะได้ค่อยหวานได้ค่อยก็ได้เด้อ อากาศฮ้อนเอ้าอีกสิพี่ที
เออ
เว้ยค่อยว่าไปหาไก่ป่ามาต้มกินบ่
มึงจะบ้าเหรอ ไม่มีล้อไก่ป่ามีแต่ไก่บ้านี่
โอ้ยเจ้าบ่ต้องห่วงเดี๋ยวค่อยสิพาไปเองรับรองได้แน่นอนเลย
ไอเอ็นไอทีสิไปใส่กัน
อ๋อ ไอ้ว่าสิพาไอ้ทีเดี๋ยวไปหาไก่ป่ามาต้มกินนะ
ค่อยไปนำ
อ๋อเอ้ยจะไปทำไมเนี่ยผู้หญิงจะไปทางอะไรได้
หนูอยากไปนำอายหูบอหนูนี่แหละจับไก่เก่ง จับตอนดึกอ่ะแห่งดี
ฮะ จับไก่ตอนดึก
เออ
ไก่ตอนดึกคือไก่ยังวะ
ก็ไก่อ่อนสอนขันแทนที่อาย
สอนขัน แต่ว่าถ้าแม่นสิมาสอนอ้าเนี่ยบ่ต้องดอกเด้อถ้าแม่นสิสอนเนี่ย พูดเลยพีทีอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะบ่ได้ขันโดนแล้ว
ภาษา จริงๆของพี่มันไม่ขันมานานแล้วดีเลยดีเลย
ไอ้ในทีทายค่อยไปน้ำอ่ะค่อยสิสอน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป เดี๋ยว เอาไปจับไปจับไป ไปพูดแล้วไปพูดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแม่เอาแม่แม่ เอาเฮ้ยโอ้โหมันเข้าหูเลยแม่
หูอย่างไอ้
หู หูหูหูผมว่าอยู่ในโพนถูกไหม ไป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 
ไอ้นี่ทีมันหูยูหูนี่มาไว
ใส่ ปอดไก่คือตัวใหญ่เถอะวะ
เอาอีมาช่วยสิ
ไอ้อินเร็วๆมันสิหลุดมือ
ถ้ามันสิรุดมือกับโจกเข้าไปเลิกๆโจกเข้าไปเลิกๆเลย
นี่อี เรื่องแล้วมือกลับไปเอาแหเลยไปไปไปเอามาหวานเดี๋ยวไก่ไม่จะหนีไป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 
อ๋อ
ไปเร็ว
เออได้
ๆไปไปรีบไปรีบมานะ ภาษา จกเข้าลึกๆจกเข้าลึกๆจกเข้าอีกจกเข้าไปอีก นั่นแหละ เข้าไปลึกๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป จกเข้าลึกๆสิ เข้าไปอีกเข้าไปอีก
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นงอนไก่แล้วอุ้ยงอนไก่บักไงวะ
นั่นบ่แม่นงอนมันเป็นของหนู
อ๋ออ้าว
ไอ้อีมึงก็รีบหวานสิเดี๋ยวไก่มันจะหนีเนี่ยมึงมัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละโอ้ย
อ๋อได้
เออ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเย้
เดี๋ยว อันนี้มันไก่คนละตัว
อ๋อ
มันต้องเป็นตัวนี้แต่ถ้ามันตัวนี้คือ ไก่อ่อนสอนขัน
อ๋อ
จะได้ค่อยหวานได้ค่อยก็ได้เด้อ
ไก่อยู่นี่ไก่อยู่นี่
ฮะอ๋อ ออกมา ไม่จ้า
จ้า
ไอเอาไก่มาให้ละจ้า
จ้าไอ้ว่างมาหันละ
ไอ้คั่วแล้วก็ซอยให้เรียบร้อยเลย
อินเอาว่างไปหันละเดี๋ยวมื้อนี้เด้อไม่อ่ะเซ็ตขัวไก่ให้อินกินแซ่บ
จ้า ฝีมือของเมียอ้ายเนี่ยเฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นละจ้า
เออไออินนี่ไออินเห็นผู้ซ่าบ่
ซาบ่ อ๋อตอนนี้ผู้ซากำลังอาบน้ำอยู่มั้ง แล้วก็อ้ายกับว่าสิไปอาบน้ำคือกันน่ะล่ะเพราะว่าคันคายขนาดไปมุดป่ามานะ
อ๋อ จ้ะก็สั่นไออินกะไปอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวแม่จะขัวไก่ให้อินกินแล้วกะค่อยมากินเด้อ
จ้ากันอ้ายสิฟ้าไปอาบน้ำนะจ้า
จ้ะ เบิดแล้วไก่ โอ้ตายตายตายเป็นไก่ภูเขาไฟไปแล้ว
โอ๊ยมันคือฮ้อนแท้เนาะ น้ำเต็มไหอะบ่
ข่าวคักข่าวแน่ว่ะ
อุ้ย ขาวได้ใจไปก็ขาวจนป่วยเยี่ยวเลยว่ะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห่วย ใครมาจอบเบิ่งข่อยเนี่ย
โอ้
สมน้ำหน้ามาว่าจ่อบังโพด มีไผบ่ฮึ
เฮ็ดจังไรละวะที่นี่
ทำไม
เบิดเลยฮะ
คั่วไก่แล้วหรือยังหนูหิวแล้ว
เซ็ตเบิดเลย นี่ เบิดเลย
ฮะ เบิดเลยบ่อดกินเลยอ่ะ
พุซ่าโต อย่าบอกไอ้อินเด้อว่าอดกินขัวไก่อ่ะ <laughs> เด้อเด้อ
เออไม่ เมื่อกี้เนี้ยตอนที่หนูอาบน้ำอ่ะมีคนมาแอบเบิ่งหนู
ฮะ แล้วหนูไม่จะโต
มันบ่แม่นจังซันมีผู้ชายอ่ะมาจอบเบิ่งข่อยอาบน้ำ
เอ้าแล้วพุซ่าฮูแดงไหนว่าเขาจอบเบิง
ก็ข่อยอ่ะยิงอันเนี่ยไป2 เม็ดโอ้โหแล้วถือกระบาลเพแด
อ๋อ ผู้ใดมันก็กะให้จังสี่เฮือใหญ่หูเด้อเป็นผู้ใดนี่ นี่ล่ะเซียวจองนี่ล่ะตีหัวกับบานมันโนไปเลย
ตีมันเลย
เบิดเลย
โอ้ยหิวข้าวอ่ะเฮ็ดจังใดแล้วเอ้ย
กินอหย่างดีวะ
หมดเลย
ไอ้ยิน เจ้าคือยังถอยหลังยังเสีย
ทำไม ไม่ได้กินคือเงียวนี่ กินมาจากใส่วะ
ไอ้ยินเจ้าอ้วยหนามาหนีดู ไอ้ยิน เจ้าเพชรอีหยังมาหนีหัวขึ้นนอ
แสดงว่า
แสดงว่า
แสดงว่าหยัง
ไอ้อิน
แม่นหนี
ไอ้อินเจ้า พุซ่าพุซ่าปลอดภัยปลอดภัยเอา
น่าสิบ่มีไผ่เลยเออไหม
เออ มีแล้วล่ะ มันมามึงโหลดยิ่งหัวโนไปเลยมาเด้อ
ไอ้นี่ทีสิไปใส่แต่เศร้าแล้วจ้า
อุ้ย เออ
ถอยมาหนีกันนะ
เออ
แล้วนี่สิพากันไปใส่นี่
ไปหน้า
ไปหน้ากับฝ้าไปท แม่มาจ่องผู้ซ่าให้หยังฮะหรือว่าอยากโดนจะจุดฮะเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ฮะ
ไปแล้วจ้ะ อ้าวเฮ้ยทางนี้ ไปยัง ไป
เออบ่
สมน้ำหน้า
บาสบอ โอ้ยอันนี้ก็ได้ยืนน้อยเขาอยู่หันละ
คนผู้งามกันจังสี่ล่ะมีแต่คนอยากเบิ่ง